พี่เลนรถเล็กไปไหมอะลูก ไหนดิ รถเล็กไป พี่เลนรถเล็กไป อ๋อไม่อ๋อ นี่เด็ก มันไม่เหมาะไหมอะลูก ก็จะมีผักกาดขาวค่ะ วันนี้จะใช้หนึ่งหัวใหญ่ครึ่งนึงแล้วก็หัวเล็กทั้งหัวนะคะ แล้วก็ขิง กระเทียม แครอทหัวไชเท้าแล้วก็ต้นหอม ก็จะมีด้วยสาวี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ แล้วก็อันนี้หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้แอปเปิ้ล ส่วนน้ำปรุงก็จะมีแป้งข้าวเหนียวกวนเดี๋ยวจะกวนเกลือเอาไว้ล้างนะคะ แล้วก็พริกกิมจิเขาจะเขียนมาว่าไม่ใช่พริกกิมจิพริกชิลีของเกาหลีที่เขาไม่เผ็ด red pepper powder มันจะเขียนว่า for making kimchi แล้วก็เอาแบบนี้เลยง่าย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ รสมันเราจะไม่ใช้นะเพราะเราจะปิด ทุกอย่างก่อนนะ ล้างผักค่ะ แครอทหัวไชเท้า แอปเปิ้ล หั่นหัวไชเท้า นะขยำไปให้มันท่วม ไปจ้ะ ready จ้าคน อ่ะ ชิมรสหน่อยนะคะ อร่อยไหม เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลย จะแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ